คุณผู้ชมครับเป็นอีกวันที่คาดว่าสังคมน่าจะจับตาไปที่การประชุมของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้นะครับเพราะนอกจากที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีการนัดในการพิจารณาคดีล้มล้างการปกครองในส่วนของพรรคก้าวไกลแล้วหรือไม่นั้นนะครับซึ่งก็ต้องมาดูนะครับว่าในส่วนของคำชี้แจงหรือว่าหลักฐานของพรรคก้าวไกลนั้นจะเพียงพอแล้วหรือไม่นะครับหรือว่าจะต้องมีการสอบพยานเพิ่มเติมแต่ก็คาดว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นอาจจะหยิบยกในกรณีคำร้องที่ขอให้ศาลนั้นมีการวินิจฉัยว่าเนื้อหาบางมาตราครับของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวนั้นซึ่งเกี่ยวข้องกับการเลือกสวทั้งระดับอำเภอจังหวัดและประเทศนั้นขัดรัฐธรรมนูญหรือไม่ขึ้นมาพิจารณาด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเพราะว่าหลังจากเสร็จสิ้นการเลือกระดับอำเภอที่มีเรื่องร้องเรียนในหลายประเด็นทั้งกรณีคุณสมบัติของผู้สมัครซึ่งก็ร้องไปที่ศาลฎีกานะครับและกรณีทุจริตก็ร้องไปที่กกต.ก็กำลังนับถอยหลังเข้าสู่การเลือกระดับจังหวัดในวันอาทิตย์ที่ สิบหก มิถุนายนนี้ขณะเดียวกันก็มีหลายฝ่ายที่ออกมาตั้งข้อสังเกตการเลือกระดับอำเภอหวังให้มีการแก้ไขในระดับจังหวัดครับ อย่างเมื่อวานนี้นะครับที่คณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์เครือข่ายภาคประชาชนและนักวิชาการเขาเปิดพื้นที่เสวนาเชิญชวนประชาชนรับฟังประสบการณ์ตรงจากผู้สมัครสวที่ตกรอบในระดับอำเภอครับว่าเผชิญกับอะไรบ้างในกระบวนการเลือกกันเองครั้งแรกในโลกซึ่งก็มีผู้ที่สอบไม่ผ่านรอบแรกนะครับในระดับอำเภอมาบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟังกันเนี่ยทั้งหมด ห้า คน ห้า จังหวัดครับก็คือจังหวัดจันทบุรีลพบุรีนนทบุรีบุรีรัมย์และปทุมธานีนะครับซึ่งแต่ละคนก็พบเจอปัญหาที่แตกต่างกันไม่ว่าจะเป็นข้อสังเกตว่ามีการหัวนัดแนะขอคะแนนกันผ่านไลน์การจับกลุ่มมาสมัครเพื่อคะแนนที่เป็นกลุ่มก้อนหรือเครือข่ายเดียวกันหรือไม่ลองไปฟังเสียงของพวกเขากันครับ
รอบแรกเนี่ยรอบแรกของกลุ่มอื่นที่ไม่ใช่กลุ่มผมนะครับ ก็จะมีผู้สมัครบางท่านเนี่ยได้คะแนนโดดสูงโดดเลย สมมติว่ามี ยี่สิบ คนก็คือได้ สิบ คะแนน คือเวลาเลือกเนี่ยมันมันมี สอง แบบ แบบแรกก็คือดูจาก คุณสมบัติ แบบที่สองเนี่ยก็อาจจะมี ความรู้จักสนิทสนมกันเป็นพิเศษอ่าแบบนี้ดีกว่า ซึ่งก็ทำให้คะแนนมันอาจจะเทไปที่ใคร มากกว่าอีกคนหนึ่งได้
ในในเอกสารสวสามอ่ะจะให้เขียนประวัติการทำงานประสบการณ์การทำงาน ส่วนใหญ่ที่เขากรอกไว้ไอ้ห้าบรรทัดนั้นนะคะก็จะมีแค่เรื่องทำงานจิตอาสาในวัดทำความสะอาดวัดทำให้เรา เราอนุมานอีกส่วนหนึ่งเรามองว่า ยิ่งไม่มีการให้แนะนำตัวกันก่อนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเป็นเราเราเราก็คงเหมือนพี่ๆที่สมัครอีกสิบสี่ สิบห้าท่านว่า เราไม่รู้จักคุณอะแต่เรารู้จักกันเฉพาะในกลุ่มที่ทำงานเรื่องพุทธศาสนาเราก็คงจะเลือกเลือกกลุ่มนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นธรรมดาค่ะมันมีช่องโหว่สองจุดที่เรารู้สึกอะนะคะ
โดยนักวิชาการและภาคประชาสังคมนะครับที่ติดตามการเลือกตั้งสวในระดับอำเภออย่าง แอค แล็บ วี วอช และ ไอ ลอ นะครับก็ตั้งข้อสังเกตถึงคำร้อง ยี่สิบสอง คำร้องที่ส่งไปยังกกต.ว่าอาจจะไม่ใช่ข้อมูลทั้งหมดครับยิ่งชีพอัชฌานนท์ผู้จัดการ ไอ ลอ มี สาม ข้อเสนอไปยังกกต.ในการเลือกระดับจังหวัดนะครับอย่างแรกนะครับก็คือเจ้าหน้าที่กกต.นั้นควรทำให้กระบวนการเลือกรวดเร็วกว่านี้เพราะบางอำเภอนั้นล่าช้ามากเนื่องจากอุปกรณ์ชำรุดจึงกังวลว่าในวันเลือกระดับจังหวัดเมื่อมีผู้ผ่านเข้ารอบหลักหลายร้อยคนอาจทำให้การเลือกใช้เวลานานมากกว่าเดิมสองก็คือขอให้จัดพื้นที่สังเกตการณ์อย่างใกล้ชิดมากยิ่งขึ้นหากต้องการให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการตรวจสอบการเลือกสวหรือแก้ปัญหาการหัวกันเองนะครับข้อสามก็ขอให้มีความชัดเจนของทุกเรื่องที่ยังไม่ชัดเจนอย่างเช่นการเปิดให้ผู้สมัครนั้นพูดคุยกันในสถานที่เลือกต้องชัดเจนนะครับว่าผู้สมัครทำอะไรได้บ้างและต้องมีมาตรฐานเดียวกันขณะที่ฝั่งนักวิชาการอย่างรองศาสตราจารย์พิชัยรัตนดิลกณภูเก็ตสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือว่านิด้านะครับก็ย้ำว่าการเลือกสวในครั้งนี้มีการหัวกันจริงแต่ไม่ใช่ทุกพื้นที่นะครับเพราะว่าหลายพื้นที่นั้นเป็นไปอย่างอิสระโดยอาศัยการแนะนำแลกเปลี่ยนกันแต่ก็เชื่อว่าแม้ระบบการเลือกตั้งแบบนี้ยังไม่สมบูรณ์แต่ก็ดีกว่าการแต่งตั้งสวเหมือนที่ผ่านมานั่นเองครับ